สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องคนเมืองทอยนะผมก็คลิปนี้เราจะมาต่อจากตัวพิกาชูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคิวของทาง อีวุย นะครับผมนี่เลยเป็นงานบล็อกเกอร์แบบนี้นะครับผมเป็นงาน figure ขยับแบบน่ารักน่ารักนะครับค่ายนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะผมที่ได้อธิบายไปตอนคลิปแรกนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองตัวนี้ก็เป็นงานลิขสิทธิ์ครับเนี่ยมีสติกเกอร์โปเกมอนแบบนี้นะครับผม ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นตัว อีวุย นะผมด้านข้างก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะผมในเซตนี้ ด้านข้างแบบนี้ก็จะเป็นตัวเดียวๆ อีวุย นะผมถัดมาด้านหลังนะครับก็จะบอกว่ากล่องนี้ถ้าเราทำการประกอบเสร็จแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แกะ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  หืมกาวคือแบบ โคตรแน่นโคตรเหนียวนะครับผม นี่ในกล่องนะครับก็เป็นตัว อี วี กับตัวของเสริมนะครับผมนี่ครับเป็นการ์ดมาแบบนี้ สติกเกอร์นะครับ คู่มือการประกอบ แล้วก็ตัวฐานนะครับผมนี่รอบนี้ฐานไม่ได้มีหัวมาให้นะหัวน่าจะอยู่รวมกันตรงนี้นะครับผม มา ก็ถือได้ว่าตอนนี้ครบทุกส่วนนะผมการ์ดสติกเกอร์ มาฐานโอเคครับมาดู การประกอบก่อนนะครับการประกอบประมาณนี้เลยครับผมนี่ครับประกอบลำตัวใส่แขใส่ขาหน้าขาหลังนะครับผม อ่าใส่หัวใส่ขนใส่หาง ประกอบฐานประมาณนี้มาประกอบกันดีกว่านะครับ เริ่มมาที่แกะฐานก่อนนะครับผม ตัวฐานเหมือนเดิมนะผมจะเป็นสีใสแบบนี้มีโลโก้โปเกมอนนะผมทางด้านหน้านะครับ ตัว อี วี อี วี อี วี นี่ ก็ อี วี ตัวนี้เหมือนเดิมผม หูนี่ผมน่ารักครับผมขยับได้แบบนี้เลยเหมือนตัวพิกาชูนะผมหูขยับได้ มาครับ มาประกอบอ่าลำตัวนะครับผมลำตัวลำตัว นะส่วนนี้นะผม ก็ประกอบลำตัวเข้าไป นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยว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 ต้องขยับนิดนึงครับเหมือนจะประกอบผิดผม ถอยถอยขั้นตอนแป๊บหนึ่งครับ โอเคมา นี่ สังเกตดีๆนะผมมันจะ มีแบบ รูปร่างให้ดูนะมันจะมีเหมือนจะงอยเล็กๆตรงนี้เราต้อง ประกบให้มัน ตรงกันนะครับผม นี่ ดันเข้าไปให้สุดนะผม โอเคมาเรียบร้อยนะผมเราจะใส่ลำตัวอีกฝั่งนะครับ โอเคผมเรียบร้อย อีวุยนะผม มันจะเป็นที่ใส่หางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่หัว ถัดมานะผมใส่ขาด้านหน้านะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าหน้าหลังจะต่างกันหรือเปล่านะผม ด้านหน้า เดี๋ยวขาหลัง นี่ครับ สังเกตขาหน้าขาหลังเนี่ยจะมีความต่างกัน ขาหลังจะเป็นแบบ มีฉากนิดนึงนะผม ขาหน้าจะยืดยาวนะครับ นี่ตัวเล็กๆน่ารักนะครับผม อีวุย ใส่ขาแล้วเราจะมาใส่ขนนะครับผม นี่ครับแผงคอนะผมก็ใส่ขนตรงแผงคอลงไป นี่ครับ แล้วก็ ใส่หัวอีวุยเข้าไปครับ นี่ก็สามารถขยับได้นะผม อีวุยหมุนได้ ซาเอร้อยแปดสิบองศานะครับผม นี่ครับ เงยหน้าขึ้นได้นิดนึงนะครับผม ขาขยับได้นะผม แต่ว่ามันจะติดแผงคอนะผม ส่วนขาหลังเนี่ยก็ขยับได้ประมาณนี้เลย นี่ครับ กางเข้าออกได้นะผมเนี่ยกางเข้าออกแบบนี้ หุบ แล้วก็กาง นะครับผม โอเค ขั้นตอนสุดท้ายใส่หางครับ นี่ตัวหาง ขยับได้นิดนึงนะผมเนี่ยขยับได้นิดนึง โอเค มา วางอีวีก่อนเราจะมาประกอบฐานกันนะครับผม ตัวฐาน ก็เหมือนเดิมผม แกะ มันจะมีตัววงกลมโนมที่เป็นรูเราต้องแกะออกนะครับ นี่แล้วก็นำฐานมาแบบนี้ ตัวโลโก้สังเกตนะครับผม ตัวถนนเนี่ย จะอยู่เยื้องๆกับ ติดกับตัวโลโก้เลยประมาณนี้นะครับ นี่ ในรอยผมก็ทำการ รีดนะผมให้มันแบบติดทุกส่วนนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ติดเนี่ยอนาคตอากาศเข้าไปใช่ไหมครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะตัวกาวจะแห้งนะผมพยายามรีดให้มันแบบติดๆนะครับ โอเคพอติดแล้วมาเสร็จสิ้นผมเราจะมาทำตัว อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับผมนี่ ประกอบ ท่อนไม้ผมติดกันแบบนี้แล้วก็นำมาวางครับ อ่ามันจะอยู่ รูดอกสี เออในรูป ไม่ค่อยเหมือนกันนี่ดูนี่ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพุ่มไม้นะผมพุ่มไม้ก็ ติดตรงนี้นะครับ รูด้านข้างแบบนี้ จะเอารูด้านในก็น่าจะเต็มกว่านะครับผม แบบนี้นี่แบบนี้โอเคกว่านะครับผม อันนี้จะเป็นที่ใส่เท้านะครับ เอาเป็นรู ไม่ได้ครับผมอันนี้มันต้อง ต้องมารูด้านหน้านะครับ นี่ต้อง ประกอบตามเขาบอกแล้วกันนะผมนี่ครับใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่เท้าใช่ไหมครับเราจะมาใส่ดูตรงนี้ หลังจากใส่ตรงนี้แล้วเราจะนำตัวอีวุยนะผมเข้าไป เหมือนเดิมผมการ ประกอบเนี่ยเราต้องทำการถอย ขานะครับผมเข้าไป ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องถอยหรือเปล่านี่ครับตัวนี้ก็ไม่ต้องถอยเท่าไหร่ครับได้เลยแบบนี้ นี่ ก็ประมาณนี้ผมแต่ว่าถ้าอยากให้สวยต้องขยับอันนี้มาด้านหลังอีกสักรูหนึ่งน่าจะพอดีผมก็ประมาณนี้เลยถ้าเทียบกับกล้องนะผม ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะผมนี่ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวอีวุยนะผมเป็นกล่องที่สองนะครับผมถือได้ว่า งานรายละเอียดดีมากๆนะผมมีการแยกสีแยกชิ้นส่วนได้แบบชัดเจนนะผมสีสัน คือให้มาแบบตรงเลยนะผม ด้านหลังหัวนะครับมันจะมีเขียนตัวหนังสือว่าเป็นโปเกมอนนะผมเหมือนเป็นโลโก้โปเกมอนที่เป็นตรงนี้นะผมประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็แต่ละตัวแต่ละฐานสังเกตครับตัวพิกาชูเนี่ยมันสามารถที่จะโยนโยกย้าย สิ่งของมาสลับกันได้นะผมแล้วแต่ใครจะจัดแบบไหนส่วน กล่องนี้ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ผมเสร็จสมบูรณ์นะผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับผมก็ จากกันไปจบกันไปกับตัว อี วี ผมเป็นกล่องที่สองเดี๋ยวไว้ติดตามกล่องที่สามกันดีกว่านะครับว่าผมจะนำตัวไหนมารีวิวต่อนะผม จะไว้เจอกันในคลิปหน้าใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราคนเมืองทอยไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะจับตัวไหนมารีวิวครับผมจากกันนะผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ